สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะการดูดวงของช่องเราก็จะเน้นให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะครับแต่ผมดูด้วยความจริงจังนะครับนะดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าดีถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงใจไม่ต้องรับอ่าไม่ต้องซีเรียสนะครับนะท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับภายในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ pick a card pick a deck เลือกกองไพ่เช่นเคยโดยมีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับมีกองที่หนึ่งสีแดงนะครับหลวงพ่อทันใจกองที่สองสีเหลืองพระขุนแผนแล้วก็กองที่สามสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อคำตอบที่โดนใจที่สุดแต่ถ้าอยากดูทุกกองเลยเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้นะและหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ลักษณะคู่บารมีที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะครับน่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ ราชาดาบ King of Swords โอ้โหเด็ดขาดดุดันหรือเปล่า สามไม้เท้า Three of Wands วิสัยทัศน์ดี Death เอาไม่ต้องกลัว Death Death มาบอกอะไรอ่า The Chariot ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้เหมาะกันจริงๆด้วยคู่นี้ Strength โอ้โหใบนี้มาผมชอบเลยสิงโตน่ารักมาแล้วอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่า Temperance แล้วก็สุดยอดดีงามอ่า The Sun โอเคคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำเช่นเคยว่านี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคมาดูกันเลยคุณกองที่หนึ่งลักษณะคู่บารมีที่คู่ควรกับคุณใบแรกมาก็โดดเด่นแล้วถึงความเป็นราชาดาบความเป็นราชาดาบคืออะไรความเป็นราชาดาบคือคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งเข้มแข็งมุ่งมั่นคำไหนคำนั้นบางคนถึงขั้นใจนักเลงได้เลยใจนักเลงไม่ใช่ไปตีรันฟันแทงมีเรื่องมีราวไม่ใช่นะอันนั้นมันอันธพาลนะใจนักเลงคือเป็นคนจริงอ่ะเออจริงจังพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้แบบนี้มีความเด็ดขาดบางคนในชีวิตจริงอาจจะมีบารมีมากมีลูกน้องมากได้หรือเป็นเจ้าของกิจการใดๆที่ต้องคุมลูกน้องเยอะๆรวมไปถึงการที่ทำอาชีพเกี่ยวกับความงานเสี่ยงภัยทหารตำรวจได้เอองานที่ต้องใช้กำลังก็ได้งานที่ต้องอาศัยบารมีก็ได้คนลักษณะดังกล่าว เจ้าพ่อก็ได้แต่เป็นเจ้าพ่อในทางที่ดีนะหมายถึงว่าผู้มีอิทธิพลสายขาวเออเน้นปฏิบัติดีทำดีช่วยเหลือสังคมอะไรแบบนี้มีบารมีแบบนี้ได้ถ้าพวกที่ทำไม่ค่อยดีถือว่าไม่เหมาะ ให้มองผู้มีอิทธิพลที่เน้นความดีเออสายขาว แล้วก็ คนคนนี้วิสัยทัศน์ดี นอกจากจะมีอำนาจวาสนา มีบารมี มีอิทธิพล หลายๆคนอาจจะมีชาติตระกูลดีด้วย แล้วก็มีวิสัยทัศน์ดี เติบโตมากับการที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสออกความเห็น มีทัศนคติที่ดีในทุกๆเรื่อง ใช้ชีวิตแบบมีเหตุมีผล เป็นคนมีตรรกะใช้ได้นะ ไม่ใช่พวกตรรกะบิดเบี้ยว คนคนนี้จะมองทุกเรื่องเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็เติบโตมาด้วยความเชื่อที่ว่า อืม ทุกสิ่งย่อมเป็นเหตุผลซึ่งกันและกัน เขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคชะตาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องดูดวงเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเลย เออ คุณจะไปบอกเขานะว่าคุณมาดูดวงเขาไม่เชื่อ เผลอๆจะมองคุณติดลบหาว่าคุณงมงายอีก เออ การดูดวงถ้าดูให้ดีไม่ใช่การงมงายดูเป็นแนวทางใช้ดำเนินชีวิตได้นะ แต่เขาก็จะไม่ค่อยชอบเรื่องโชคชะตาไม่ชอบเรื่องดูดวงนะย้ำนะคนนี้นะราชาดาบทำอะไรด้วยตัวเอง เชื่อในความคิดตัวเอง เชื่อมั่น อ่า แล้วก็ มีเหตุมีผลเป็นหลัก อืม แล้วพอเขาเชื่ออะไรสักอย่างแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนความคิดเขายากมาก แล้วก็มีความเป็นคนกระฉับกระเฉง ปรุดปราดปราดเปรียว คิดเร็วทำเร็ว คิดทันทีทำทันทีอะไรแบบนี้ เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง อ่า คิดอะไรได้อยากทำอะไรเขาจะลงมือทันทีเท่าที่ องค์ประกอบจะเอื้ออำนวยนะครับ บางอย่างถ้าต้องรอเขาก็ยินดีรอ แต่ถ้าองค์ประกอบไหนครบถ้วน เออ กิจกรรมนี้ทำได้เลยเขาจะทำทันที แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนเดินทางบ่อยได้ด้วย ไม่ว่าจะเดินทางด้วยหน้าที่การงานไปตรวจงาน หรือถูกส่งไปทำงาน หรือแม้แต่เดินทางท่องเที่ยว เป็นนักเดินทางท่องเที่ยวโดยชีวิตจิตใจ เป็นคนชอบผจญภัยชอบเดินทางไปตามที่ธรรมชาติ หรือที่ไหนก็แล้วแต่เป็นไปได้คนคนนี้อยู่นิ่งไม่เป็น แล้วมันจะดีกับคุณไหม บอกเลยว่าคนนี้เป็นคู่บารมีคู่บุญ เพราะคุณเองก็มีความเป็นราชินีดาบ เออ ราชาดาบเจอราชินีดาบ ฟันกันชงเชงชงเชง อ้าว ไม่ใช่ล้อเล่น หมายความว่า อ่า คุณเองอ่ะ โดยเนื้อแท้ของคุณไม่ว่าคุณจะรู้ตัวมากหรือน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่คุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในตัวเองเช่นกัน เออ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะขี้รำคาญกับคนที่โลเลหล่อแหละ ถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้าคุณเจอคนที่โลเลหล่อแหละ ตัดสินใจไม่ได้ ต้องปรึกษาครอบครัวก่อน ปรึกษาพ่อแม่ก่อน ปรึกษาเพื่อนก่อนอะไรแบบนี้ คุณจะรำคาญมาก แต่คุณจะถูกใจคนนี้ เพราะคนนี้เด็ดขาดคิดเองเป็นตัดสินใจปุบปับฉับพลัน ถามอะไรปุ๊บตอบได้รู้เรื่อง เออ ประมาณนี้ คุณจะถูกใจเขามาก คนคนนี้ศีลเสมอกันจริตตรงกันกับคุณ มองไปมองมาก็เหมือนคุณส่องกระจกอะเป็นร่างคุณในอีกร่างหนึ่งเออนะ เป็นร่างคุณในอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย ไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงพลังงานสลับฝั่งกันได้ ความเป็นราชาดาบกับราชินีดาบเป็นคู่บารมีกันชัดเจนกองนี้ ที่แน่ๆคือถ้าก็จะมีโอกาสได้คบหากันมีโอกาสรู้จักกันใกล้ชิดกันเขาจะดีจะอ่อนโยนจะน่ารักกับคุณเป็นพิเศษ ไม่ว่าเขาจะเข้มแข็งมาจากไหน จะดูดุดันเกรี้ยวกราดกับคนอื่น หรือว่าใช้อำนาจบารมีกับคนอื่น แต่กับคุณเขาจะยอมคุณมากๆเชื่องเลย เหมือนสิงโตนี้สเตรนจ์มาผมยิ้มเลย ชอบใบนี้มาก เออมันดูน่ารักอะถ้อยทีถ้อยอาศัย ผู้หญิงก็นะเก่งแกร่งคุมสิงโตได้อยู่หมัด สิงโตก็ยอมผู้หญิงอะไรแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้สลับพลังงานกันได้นะครับ ย้ำนะ ความ strength นี่คือการ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ได้ยอมกันก็ได้เป็นคนรักที่ดีก็ได้ประมาณนี้ไม่ว่าเขาจะเด็ดขาดจะแกร่งมาจากไหนเขาจะยอมคุณเออหรือในทางกลับกันเช่นเดียวกันคุณจะเก่งจะแกร่งมาจากไหนพอเจอคนนี้เข้าไปเจอคนลักษณะเดียวกันจะยอมซึ่งกันและกันโดยอัตโนมัติก็ได้เช่นกัน ชีวิตของคุณทั้งคู่ถ้าได้คบหากันถ้าได้ลงเอยกันจะเป็นชีวิตคู่ที่ดีงามมากเออเรียกว่ามีความเหมาะสมอะสมน้ำสมเนื้อแบบนี้ราชาดาบกับราชินีดาบก็บอกอยู่แล้วความจริตตรงกันไลฟ์สไตล์ตรงกันนิสัยใจคอคล้ายๆกันเหมือนตัวเองส่องกระจกแล้วเจอตัวเองอีกคนหนึ่งประมาณนี้ชีวิตคู่ของคุณจะราบรื่นราบเรียบเรียบร้อยดีมากและก็ค่อนข้างเป็นที่ยำเกรงของคนแวดล้อมถ้าราชินีดาบกับราชาดาบได้ครองคู่กันจะเป็นคู่ที่ไม่มีใครอยากตอแยด้วยเพราะรู้ว่าเด็ดขาดเอาจริงเออกัดไม่ปล่อยอะไรแบบนี้ ในแง่ดีคือคุณจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไปแล้วก็จะเป็นครอบครัวที่น่ารักดูแล้วเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งนะเออประมาณนี้ถ้าคุณกับเขาลงเอยกันได้และที่แน่ๆกับคำถามนี้นะที่ว่า ลักษณะคู่บารมีของคุณจะเป็นใครยังไงได้บ้างคนคนนี้ชัดเจนคนลักษณะดังกล่าวชัดเจน The Sun ยืนยัน The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากลเลยคนที่ดูไพ่ทาโร่เป็นประจำจะรู้ดีว่า The Sun ออกมาแปลว่าความสุขความเจริญทั้งปวงทางสว่างก็ได้สิ่งดีงามใดๆก็ได้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เอาเป็นว่าลักษณะของคู่บารมีที่คู่ควรกับคุณก็เป็นบุคคลลักษณะดังกล่าวนะครับราชาดาบเจอราชินีดาบเหมาะสมกันมากถ้าได้คบหากันลงเอยกันมีความสุขความเจริญร่วมกันแน่นอนประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ลักษณะคู่บารมีคู่ที่คู่ควรกับคุณนะเป็นคนลักษณะไหนอย่างไรนะครับน่าสนใจอีกเช่นเคยนะคุณขอมาเราจัดให้คุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cups โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเออ รุ่นเดียวกันก็ได้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่หกเหรียญ Six of Pentacles ใจบุญแน่นอนคนนี้จิตใจมีเมตตาแล้วก็สองไม้เท้า Two of Wands วิสัยทัศน์ดีมองการไกลพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้หกถ้วย Six of Cups คนกันเองนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้ว <laughs> หนึ่งถ้วย Ace of Cups แล้วก็โอ้โห The Magician ความรักครั้งนี้จะลงเอยกันราวปาฏิหาริย์ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles และโอ้ชัดเจนสี่ไม้เท้า Four of Wands ใบนี้มาสบายใจได้คุณกองที่สองนะ ก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคคุณกองที่สองลักษณะคนที่คู่ควรคู่บารมีของคุณเป็นคนลักษณะไหนบอกเลยว่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาดูอบอุ่นเออดูเป็นกันเอง อาจจะเป็นคนวัยเดียวกันหรือเด็กกว่าก็ได้แต่ผู้ที่ภาวะต้องเป็นผู้ใหญ่สักหน่อยมีความเป็นผู้ใหญ่เออใจดีมีเมตตาแล้วก็สุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนแน่นอนนุ่มนวลนะคนนี้จะอาจจะเป็นคนที่พูดเนิบๆช้าๆครับผมครับผมหรือถ้าคุยกับผู้หญิงก็ได้ค่ะได้ค่ะอะไรแบบเนี้ยเออจะเป็นผู้ชายลักษณะนุ่มนวลอ่อนโยนประมาณนี้ความราชาถ้วย จิตใจดีมีเมตตาอีกต่างหากคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นสายบุญคำว่าสายบุญไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมเคร่งครัดเสมอไปสายบุญในที่นี้คือคนที่ตั้งใจทำความดีอยู่เสมอมุ่งมั่นในการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนใครไม่เบียดเบียนใครเป็นคนที่มีอุดมการณ์แบบนี้เออถือว่าใจบุญแล้วไม่จำเป็นต้องไปเคร่งครัดปฏิบัติธรรมแต่อย่างใดแต่ถ้าเป็นคนปฏิบัติธรรมอยู่แล้วด้วยก็ถือว่าดีเพราะว่ามีโอกาสที่จะชักชวนกันไปในทางที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดีงามร่วมกัน คนคนนี้วิสัยทัศน์ดีมองการไกลคบใครคบจริงจริงจังจริงใจไม่ล้อเล่นเออเรียกว่าเขาเป็นคนที่มองอนาคตมากพอสมควรนะจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะคำนวณแล้วชั่งน้ำหนักดูแล้วว่าเหตุการณ์ที่จะทำเหตุการณ์ที่จะพบเจอบุคคลที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยจะทำให้อนาคตพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเขาจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเขาจะมองการไกลเผื่ออนาคตว่าสิ่งที่ทำไปนั้นส่งผลดีหรือไม่ดียังไงคนนี้รอบคอบมีความรอบคอบ และมีแนวโน้มที่คุณจะรู้จักอยู่แล้ว เป็นคนกันเองนี่แหละ ไม่ว่าจะรู้จักกันมายาวนานแค่ไหนแต่ย้ำว่าควรจะต้องรู้จักกันแล้วถ้าเป็นใครที่ยังไม่รู้จักมาก่อนมาใหม่ๆเป็นใหม่เอี่ยมต่อกันเพิ่งมาจีบหรือมาทำความรู้จักอะไรแบบนี้จะไม่ใช่จะไม่เด่นต้องเป็นคนที่มีความรู้จัก กันมาพอสมควรแล้วเรียกว่าได้เคยเห็นนิสัยใจคอกันมาบ้างแล้วแหละจะมากน้อยก็แล้วแต่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือคนเก่าๆในสังคมเดิมๆเพื่อนเก่าคนแถวบ้านที่โตมาด้วยกันเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือแม้แต่ที่ทำงานปัจจุบันที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันมากมายนักแต่ว่ามีความคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันย้ำว่าต้องรู้จักกันอยู่แล้วจะเด่นมากลักษณะคู่แท้คู่บารมีของคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเวลาเจอหน้าเขาคุณจะมีความอ่อนไหววูบวาบอย่างประหลาดเอออันนี้เราไม่ได้เชียร์ให้คุณมโนหรือคิดไปเองนะครับความรู้สึกวูบวาบหวั่นไหวเวลาเจอใครเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่ว่าเจอใครก็วูบวาบไปหมดอย่างนั้นก็ไม่ใช่ไอ้สังเกตดีๆความวูบวาบดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นอาการที่แบบเจอหน้าแล้วรู้สึกดีอย่างประหลาดดีรู้สึกดีกว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมาสักสิบชาติอะไรแบบเนี้ยทั้งทั้งที่อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอาจจะเป็นแค่ผู้ร่วมงานอาจจะเป็นคนที่ผ่านมาในชีวิตอะไรแบบนี้แรกๆก็ยังไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่แต่ทำไมพอเจอกันแล้วมันรู้สึกดีจังอะไรแบบนี้ฝั่งเขาก็เช่นกันฝั่งเขารู้สึกดีต่อคุณมากมายแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกับคุณอย่างประหลาดมีแรงดึงดูดอยากให้ดึงดูดเข้าหากันและกันมากเลยสองคนเนี้ยนะคุณกับเขาลองไปสังเกตดูนะว่าจะเป็นใครได้บ้างหน้าไพ่ไม่อาจชี้ฟันเปรี้ยงไปว่าเป็นคนไหนมันก็จะเป๊ะเกินไปเออเอาเป็นว่าให้ไปสังเกตบุคคลลักษณะดังกล่าวก็แล้วกันผู้ใหญ่ใจดีหรือคนรุ่นเดียวกันหรือจะเด็กกว่าที่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ใจดีอ่อนโยนสุภาพใจดีมีเมตตามีคุณธรรมในใจนะมีคุณธรรมรักความถูกต้องแบบนี้ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์บางทีช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรกันมากมายแต่จู่ๆนับจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้นะนับจากเวลานี้เลยคุณกับเขามีโอกาสพบกันมากขึ้นมีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นหรือแม้แต่มีโอกาสมาสานสัมพันธ์กันตรงๆอยู่ดีๆก็มีความใจกล้ากันขึ้นมาทั้งคู่มาขอเปิดใจขอคบหากันตรงๆเป็นไปได้ในบางท่านอาจจะคบกันแล้วด้วยซ้ำเวลานี้นะครับนะลักษณะคู่บารมีคู่แท้ของคุณที่เหมาะสม ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งกับคนนี้คู่บารมีของคุณคือเมื่อไรก็ตามที่คบหากับเขาหรือเกี่ยวข้องกับเขาจะมีโชคดีเกิดขึ้นเสมอทายให้อย่างนี้เลยถ้าคบใครแล้วเครียดมีปัญหากังวลใจหงุดหงิดนอนไม่หลับสารพัดกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลไอ้นั่นไม่ใช่ละอันนั้นคู่กรรมอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะปล่อยไปเลยต่อให้ใจโหยหาแค่ไหนแต่ถ้าเครียดกังวลวิตกจริตวิตกกังวลอย่าไปคบอย่าไปแตะคู่กรรมปล่อยไปเลยนะคู่บารมีคู่ดีคู่แท้คบแล้วต้องเจริญพากันไปได้ดีต่อให้ไม่เกิดโชคลาภใดๆในเบื้องต้นก็ต้องสร้างความสุขความเจริญความสบายใจให้เป็นอย่างน้อยเออคุยกันแล้วสบายใจเจอหน้าแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้ไม่ระแวงกันแล้วก็ไม่โหยหาซึ่งกันและกันจนเกินงามเรียกว่าเจอกันก็มีความสุขไม่เจอกันก็สบายใจไม่ห่วงกังวลใดๆอย่างเงี้ยคู่บารมีคู่แท้ และสิ่งที่ชัดเจนคือถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นใครหรือคบหากันแล้วก็เถอะใบนี้มาขอยินดีล่วงหน้าเลยว่าคนที่คบหากันแล้วมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานประคองกันไว้ดีๆรักษากันไว้ดีๆอย่าไปฟังคำวิจารณ์อะไรจากคนรอบข้างมากมายไม่ต้องแคร์คำวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปแคร์คำคนเยอะเรารักกันเราชอบกันเราเติบโตด้วยกันได้พอแล้วความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแม้จะมาแย้งว่าเฮ้ยครอบครัวก็ต้องเกี่ยวข้องเพื่อนก็ต้องเกี่ยวข้องคนแวดล้อมก็ต้องเกี่ยวข้องถูกส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงจุดที่ต้องคุยกันสองคนคุณก็เข้าบ้านเข้าห้องปิดประตูคุยกันสองคนคนนอกไม่เกี่ยวอยู่ดีนะครับผมยังยืนยันว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนเออญาติพี่น้องครอบครัวเกี่ยวแน่นอนเพื่อนเกี่ยวบ้างโอเคแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจร่วมกันในสิ่งสำคัญคุณก็ต้องปิดบ้านปิดประตูคุยกันสองคนอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องแคร์สังคมจนเกินกว่าเหตุมีสังคมไว้เท่าที่ควรมีแคร์ครอบครัวในสิ่งที่ถูกต้องบางอย่างถ้าครอบครัวล้ำเส้นเรามากเกินไปก็ต้องคุยกันตรงๆมันมีนะมีบางครอบครัวที่ล้ำเส้นกันเกินไปจนทำให้คู่รักหลายคู่จำเป็นต้องเลิกกันเพราะครอบครัวหรือเพราะเพื่อนอะไรแบบนี้เออถ้ารักกันเหนียวแน่นพอคุณจะมีทางเจรจาจะมีทางออกร่วมกันได้อย่างดีลองไปทบทวนดูดีๆกันแล้วกันเอาเป็นว่าคู่ที่คบหากันแล้วมีโอกาสแต่งงานสูงมากส่วนคู่ที่เพิ่งเริ่มต้นดูใจก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีทายให้แบบนี้มีความยินดีร่วมกันรออยู่ในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันแต่ใบนี้มาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ทายว่ามีความสุขร่วมกันมีความยินดีร่วมกันแน่นอนประมาณนี้คุณกองที่สองนะครับก็โอเคเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ลักษณะคู่บารมีที่คู่ควรกับคุณเออคู่บารมีคู่แท้ที่คู่ควรกับคุณเป็นคนลักษณะไหนมาดูกันนะอ่าคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Star The Lovers เอ้ยดีงามของใบแรกก็สวยงามแล้ว The Hermit ความสงบโอ้โห The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลสบายใจได้ Wheel of Fortune ทั้งคุณและเขาเป็นโชคดีของกันและกัน Justice จะได้ในสิ่งที่ควรได้มีความสมหวังแน่นอนดูทรงแล้ว หกดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบหกดาบเป็นการเดินทางการรอคอยหรือการทำสิ่งใดๆร่วมกันก็ได้เดี๋ยวมาขยายความกันนะครับและปิดท้ายด้วยสิบถ้วย Ten of Cups สวยงามมากมายกองนี้ต้องยินดีด้วยล่วงหน้าแต่ก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำเสมอว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคมาขยายความกันคุณกองที่สามลักษณะของคู่บารมีที่คู่ควรกับคุณนะคู่บารมีคู่แท้ที่คู่ควรกับคุณ ลักษณะเด่นของเขาหรือเธอก็คือ เป็นคนค่อนข้างโดดเด่นในสังคมสังคมของเขาหรือสังคมของคุณก็ได้หรือมีสังคมร่วมกันก็ได้แล้วมีความเป็นคนเด่นคนดังพอสมควรอาจจะมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นหล่อสวยรูปร่างหน้าตาดีหรือมีความสามารถเฉพาะทางใดๆที่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มในสังคมของเขาหรือสังคมของคุณด้วย มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นคนที่น่ารักใครๆก็อยากเข้าหาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไปไหนใครก็รักมีคนรักมากกว่ามีคนเกลียดอะไรแบบนี้นะครับเป็นธรรมดาที่คนเราย่อมมีทั้งคนรักทั้งคนเกลียดแต่คนคนนี้จะเป็นที่รักของคนทั่วไปนะ คนคนนี้แม้จะมีความโดดเด่นบางคนมีชื่อเสียงแต่ลึกๆแล้วรักความสงบเออไม่ต้องงงว่าทำไมคนเด่นคนดังถึงรักความสงบเพราะว่าชีวิตประจำวันของเขาหน้าที่การงานของเขาเจอผู้คนเยอะแล้วเหนื่อยมากพอแล้วเวลาส่วนตัวเขาก็อยากมีความสงบบ้างทายให้อย่างนี้อืมในบางคนนะในบางคนในบางท่านมีโอกาสที่จะเป็นสายพวกชอบทำสมาธิอ่าวิปัสสนากรรมฐานหรือใช้ชีวิตแบบสมถะด้วยก็ได้บางทีชีวิตฉากหน้าของเขาดูหรูหราดู เจิดจรัสอยู่ในสปอตไลท์เป็นคนเด่นคนดังดังกล่าวอะไรแบบนี้ได้แต่ชีวิตส่วนตัวเขาจะเรียบง่ายมากๆเออบางคนไม่ขับรถด้วยเออชอบเดินทางรถโดยรถสาธารณะไม่มีทรัพย์สินมากมายไม่ใส่เครื่องประดับเสื้อผ้าธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะทำตัวเรียบง่ายมาก ดูขัดกับชีวิตในด้านการงานของเขาเลยเออการงานเขาอาจจะโดดเด่นแต่โลกส่วนตัวเขาสมถะเรียบง่ายมาก ต่อให้เขาร่ำรวยขนาดไหนเขาก็จะใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดาไม่เรื่องมากไม่ฟุ้งเฟ้ออืมพึงพอใจในสิ่งที่มีก็ได้ แล้วก็คนคนนี้ดี คนคนนี้สามารถคบหากับคุณได้อย่างดีเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้บุญสัมพันธ์มีบารมีร่วมกันเป็นคู่บารมีคู่บุญอย่างแท้จริงคนลักษณะดังกล่าวถ้าเข้ามาในชีวิตแล้วลองสังเกตดีๆว่าเขามีท่าทีชื่นชอบคุณบ้างหรือไม่เข้าหาคุณเกินปกติหรือไม่ปฏิบัติต่อคุณดีกว่าคนอื่นหรือไม่ประมาณนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ได้ลองไปสังเกตดู อ่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน เรียกว่าคุณเจอเขาคุณก็โชคดี เขาเจอคุณเขาก็โชคดี ต่างคนต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน ถ้าคบหาใครพบเจอใครพูดคุยกับใครแล้วโชคร้ายตลอดอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นคู่กรรมเข้ามาสร้างวิบากกรรมอันนั้นไม่ใช่อยู่ห่างๆไว้เลย ถ้าคบใครแล้วมีแต่เรื่องปวดหัวเดือดเนื้อร้อนใจไม่ใช่นะครับ คู่แท้คู่บารมีจะนำความสุขความเจริญมาให้ เจอกันก็สุขใจแม้ไม่เจอกันก็ไว้วางใจกันไม่มีความหวาดระแวงใดๆ ไม่เกิดคำถามใดๆทั้งสิ้น นี่คือลักษณะของคู่บารมี เผลอๆจะมีความโชคดีแถมมาด้วย เสี่ยงโชคได้เอองานการก้าวหน้า การเงินลื่นคล่องทำอะไรก็รวยเฮงปังแบบนี้ร่วมกันต่างคนต่างเป็นโชคดีของกันและกันดังกล่าว ถ้าคุณได้คบเขานะ ชีวิตจะได้รับสิ่งที่ควรได้แบบว่าคุ้มค่าเลยเหมือนกับนอกจากจะเป็นความโชคดีของกันและกันแล้วเนี่ย ถ้าได้คบหากันมีความเกี่ยวข้องกันแม้กระทั่งลงเอยกันเนี่ย จะเป็นชีวิตที่ราบรื่นมาก อยากได้อะไรก็จะได้ตามความเหมาะสมตามที่ควรจะได้ Justice ยุติธรรมเสมอตาชั่งสองข้างเท่ากัน ถ้าคุณร่วมแรงร่วมใจกันทำสิ่งดีๆ คุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น สิ่งที่ควรระวังคือการเผลอใจไปตามแรงเชียร์แรงยุของคนรอบข้างแบบนี้ เออ อาจจะทำให้ชีวิตคุณเป๋ได้ แต่ตราบใดถ้าคุณมั่นคงมั่นใจกันในความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่ไปวอกแวกตามการชี้นำของคนอื่น ชีวิตคุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีที่ถูกที่ควร ชีวิตของคุณและเขาณเวลานี้อาจจะต้องมีการห่างไกลกันบ้างด้วยเนื้อหาของงาน หรือว่าปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ใด ๆ ก็แล้วแต่ และมีโอกาสด้วยที่ว่านะ เมื่อคบกันแล้วก็จะต้องยังคงมีการเดินทางบ่อย คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้น เช่น เดินทางไปหาเขาเขาเดินทางมาหาคุณ หรือเดินทางร่วมกันเพื่อไปทำงานต่างๆ ไปอีเวนต์ต่างๆ ใช้ชีวิตมีกิจกรรมร่วมกันที่ต้องเดินทางบ่อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแปลงสถานที่เรื่อยๆเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงาน เรียกว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดความเคลื่อนไหวในพลังงาน ผมมองเป็นเรื่องดี เพราะว่าบางทีการอยู่ติดที่นิ่งๆ มากเกินไป มันก็ทำให้ชีวิตเงียบเหงาหงอยเฉาเหี่ยวเฉาได้ การเดินทางเท่าที่เหมาะสม เดินทางเท่าที่ควรจะเป็น เดินทางบ้าง ผมนับเป็นสิ่งดี และท้ายที่สุดคู่นี้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้สิบถ้วยปรากฏมาแบบนี้ต้องทายกันตรงๆว่ามีโอกาสลงเอยกันสูงมากกับคนลักษณะดังกล่าว ลองไปสังเกตดีๆนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าเขามีความสนใจคุณบ้างไหม ดูแล take care คุณเกินปกติไหมเออมีท่าทีท่าทางเกินเพื่อนไหม หรือแม้แต่มาจีบตรงๆไหม บางท่านนะขณะที่กำลังดูวิดีโอนี้เผลอๆคบกันแล้วนะ เออ เผลอๆคบหากันแล้วด้วยซ้ำขณะที่วิดีโอนี้ on air อยู่ หรือท่านที่กำลังตัดสินใจจะคบหา มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าได้ และท่านที่คบหากันอยู่แล้ว มีโอกาสถึงขั้นครองคู่สร้างครอบครัว มีความสุขตามภาพสิบถ้วย ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ คู่นี้คือคู่บารมีของคุณที่คู่ควรอย่างแท้จริง บุคคลลักษณะดังกล่าวลองไปสังเกตดูนะ คนที่มีหน้ามีตาในสังคม หรืออย่างน้อยๆมีหน้ามีตาเสมอกัน ที่ไม่แตกต่างกันจนเกินไปอย่างเงี้ยเป็นคู่บารมีที่คู่ควรกับคุณนะครับคุณกองที่สามเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยที่เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับผมอัพคลิปทุกวันวันละสองรอบเลยนะบ่ายรอบนึงค่ำรอบนึงถ้าคุณบอกไม่เห็นวิดีโอผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ